ประเทศโลกใต้อยู่ไหน ทำไมจีนให้ความสำคัญ คำตอบชัดบนเวที G20 ประเทศโลกใต้หรือ Global South คือกลุ่มประเทศในละตินอเมริกา เอเชีย ยกเว้นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และอิสราเอล แอฟริกา และโอเชียเนีย ซึ่งมักถูกเรียกรวมกัน เพื่ออ้างถึงกลุ่มประเทศที่ส่วนใหญ่ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนา หรือมีเศรษฐกิจค่อนข้างต่ำ เมื่อเทียบกับกลุ่มประเทศโลกเหนือ หรือ Global North ซึ่งส่วนใหญ่คือประเทศพัฒนาแล้วในอเมริกาเหนือและยุโรป สถานการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศโลกใต้ ส่วนใหญ่มีรายได้ต่ำ ระดับความยากจนสูง อัตราการเพิ่มของประชากรสูง และมีโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่แข็งแรง มีข้อจำกัดในโอกาสทางการศึกษา และระบบสุขภาพ แต่ก็มีจุดแข็งในความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นตลาดขนาดใหญ่ การประชุมสุดยอดกลุ่ม G20 ครั้งที่ 20 ที่เปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2025 นับเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นในแอฟริกา โดยมีเป้าหมายสำคัญในการหาทางแก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้อมานาน ซึ่งกระทบต่อบรรดาประเทศยากจนที่สุดในโลก ผู้นำและเจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูง จากประเทศร่ำรวยและเศรษฐกิจเกิดใหม่ชั้นนำ มาประชุมกันที่ศูนย์นิทรรศการใกล้ย่านโซเวโต ในแอฟริกาใต้ เพื่อพยายามหาข้อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับประเด็นสำคัญที่สุดตามที่แอฟริกาใต้กำหนด สนับสนุนประเทศยากจนให้ฟื้นตัวจากภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ ลดภาระหนี้สินต่างประเทศ เปลี่ยนไปใช้พลังงานสีเขียว และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญของตนเอง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในระดับโลก หลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีจีน เข้าร่วมการประชุมระยะที่ 1 กล่าวคำปราศรัยในหัวข้อการเติบโตของเศรษฐกิจที่มีความเอื้ออารีและยั่งยืนกับผู้นำประเทศสมาชิกกลุ่ม G20 ว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้กล่าวในการประชุมสุดยอดผู้นำครั้งที่ 17 ว่า ความสามัคคีคือพลัง การแบ่งแยกไม่มีทางออก แนวคิดเอกภาคีนิยม และลัทธิกีดกันทางการค้าและการตั้งตัวเป็นปรปักษ์กัน นับวันมากขึ้น กลุ่ม G20 ควรมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น และค้นหาทางออก ผลักดันให้ทุกฝ่ายกลับคืนสู่หนทางสามัคคีและความร่วมมือ หลี่เฉียงชี้ว่าเศรษฐกิจโลกขาดกำลังฟื้นตัว เราต้องยืนหยัดช่วยเหลือกัน ยืนหยัดพิทักษ์การค้าเสรี สร้างเศรษฐกิจโลกที่เปิดกว้าง จีนได้ประกาศแนวทางปฏิบัติว่าด้วยข้อเสนอเกี่ยวกับกลุ่ม G20 สนับสนุนแอฟริกาและประเทศด้อยพัฒนาให้มีความเป็นแบบอุตสาหกรรม สนับสนุนลดภาระหนี้สินของประเทศกำลังพัฒนา โดยจีนจะร่วมกับแอฟริกาใต้ เสนอข้อริเริ่มว่าด้วยการประกอบความหากระเช้า เกี่ยวกับการสนับสนุนความเป็นแบบทันสมัยของแอฟริกา อีกทั้งจะสร้างสถาบันพัฒนาทั่วโลก ผลักดันให้ทุกประเทศพัฒนาไปด้วยกัน ก่อนการประชุมสุดยอดกลุ่ม G20 1 วัน คือวันที่ 21 พฤศจิกายน ก็ได้มีการประชุมการสร้างความทันสมัยของกลุ่มประเทศโลกใต้ Global South Modernization Forum จัดขึ้นในกรุงปักกิ่งของจีน เน้นย้ำเป้าหมายร่วมกันของกลุ่มประเทศโลกใต้ ในการบรรลุการสร้างความทันสมัย และมองว่าด้วยแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมระยะ 5 ปีฉบับที่ 15 ของจีน ที่ใกล้จะบังคับใช้ จีนจะสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับทั้งกลุ่มประเทศโลกใต้ และประชาคมโลกโดยรวมอย่างแน่นอน หากประเทศโลกใต้ได้รับการส่งเสริมให้เกิดความเข้มแข็ง ไร้ความเหลื่อมล้ำ จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญด้านเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ได้อย่างหลากหลายและทรงประสิทธิภาพ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580